นะคะพักผ่อนแล้วยกเว้นคิวกับแม็กปอนห้ามนะ ถ้าครูเข้ามาปุ๊บว่างปุ๊บต้องเต้นเซต2เซตนี้ต้องให้ครูดู จะต้องทำให้ได้อย่างเดียวจันอย่าไปคุยกับครูข้างนอกก่อนเข้านอนนิดนึง คิวกับแม็กสู้ๆเข้าใจปะ
อยากได้ในห้องหรือทางเดินครับ
สู้อย่างเดียวอีกนิดนึง เดี๋ยวครูเปามาหาแม็ก เราต้องแยกห้องกันเปล่า
โอเค
สองคนนี้ต้องแยกห้องกัน
เอ้ยพี่เปาใช้ห้องไหนอะ
ก็ไก่ห้องนี้ก็ได้ครูเปาห้องร้องก็ได้จันมาลูก
ครูเปาใช้ห้องไหน เดี๋ยวครูเปาเข้ามาครับ
เต้นได้มากกว่าผู้ชายส่วนใหญ่ซะด้วยซ้ำครูก็เลยคาดหวังว่าต้องทำได้มากกว่านี้แล้วก็มั่นใจว่าจันทำได้เข้าใจปะส่วนเรื่องเพลงที่หนูได้รับว่าหนูไม่รู้จักวันนี้ครูก็เป็นห่วงครูก็เช็คกับครูร้องครูร้องบอกว่าเออจันไม่เคยฟังแต่ วันนี้มันร้องได้แล้วนะครูก็ดีใจจันไม่มีอะไรที่จันทำไม่ได้หรอกจันเป็นเด็ก
ค่ะใช่
ไม่ธรรมดา
หนูก็พยายาม
เข้าใจปะเป็นเด็กไม่ธรรมดา ให้มั่นใจเลยว่าทำได้ ก็ยังดีกว่าเราได้เพลงสากลปะ
ค่ะ <laughs> ดีกว่าเยอะเลยถ้าเป็นสากลวันนี้ตายร้องไห้ทั้งนี้แต่คือแบบหนูก็พยายามคุมตัวเองเพราะคือปกติเป็นคนร้องไห้ง่ายตอนมาวีคแรกๆคือแบบโอ้โห
รู้ ร้องบ่อยมาก
ใช่หนูก็พยายามปรับตัวนะจะเป็นบางครั้งอย่างเวลาอย่าง
ดีขึ้น
อาทิตย์ที่แล้วก็ร้องไห้พอรู้ว่าตัวเองร้องไห้หนูก็มาห้องน้ำก่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็
ดีมากดีมาก
รีบกลับไป
ดีมาก
พยายามแบบบิวตัวเองให้มันอารมณ์ขึ้นนะคะ
เวลาหนูเป็นอย่างนั้นอีกไอ้หายใจเข้าลึก อย่างเงี้ยหายใจลึกคือบางทีเวลาเพื่อนเห็นพี่ๆเห็นหนูเป็นปุ๊บเขาจะเริ่มชานอะไรเงี้ยแล้วมันจะยิ่งบิ้วไงเข้าใจแหละ
ค่ะใช่
บางทีครูเห็นก็จานสู้ๆนะหนูก็จะเริ่มแบบยิ่งร้องไห้แล้วแต่เวลาเป็นอย่างนั้นคือต้องแบบ คือถ้าเกิดว่าคนพูดมากก็ขอหันก่อนแล้วก็มาใหม่อะไรเงี้ยคือรู้แหละว่ามันยากเพราะเราเป็นคนที่จิตใจอ่อนไหวเวลาอะไรมันกระทบปุ๊บจะทันที แต่ก็ต้องพยายามหนูทำให้เราเป็นเด็กที่
ค่ะ
เป็นเด็กอะแต่จิตใจเข้มแข็งจากวันแรกที่คนเห็นว่าเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวร้องไห้เอ้ยเดี๋ยวนี้มันร้องน้อยลงจนเอ้ยไม่ร้องแล้วนะเกือบร้องว่ะแต่ว่าไม่ร้องโอ้จันเก่ง ได้ใจนะเนี่ยจะได้ใจแล้วได้ใจคนที่เขาให้กำลังใจอยู่มากๆเข้าใจป่ะแล้วก็
ค่ะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็คือเรื่องประจำเดือนแล้วมันหงุดหงิด
ใช่ ใช่ค่ะ
อย่างเดียวก็ไม่เป็นไร ครูรับฟังเหตุผลแล้วก็เข้าใจ
หนูต้องขอโทษกูมากกว่าหนูร้องไห้เฉยเลย
ไม่เป็นไร
เป็นเด็กขี้แงไปได้อืม
ไม่เป็นไรแต่เวลาครูเห็นหนูร้องปุ๊บมันก็จะทำให้บรรยากาศในห้องเรียนมันก็จะเปลี่ยนไป
อืม
พี่เขาก็จะบางคนก็อาจจะไม่กล้ายุ่งเลยกลัวว่าหนูอารมณ์เสียอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
แต่ว่ามันก็ดีแล้วที่หนูออกไปแล้วกลับมา ก็คุมตัวเองมากขึ้นเข้าใจป่ะทุกคนก็รักและเอ็นดูหนูแล้วก็
ค่ะ
ครูจะบอกว่า ตั้งแต่วันนี้ไปจันระวังตัวเองในเรื่องอีกอันนึงไม่แต่ไม่ให้เป็นเรื่องเครียดนะธรรมชาติจันอ่ะมันมีทั้งคน รู้สึกเอ็นดูมากเพราะว่าจันโคตรธรรมชาติเลยจะทำอะไรจะแบบ ไม่สนใจว่าฉันจะสวยไม่สวย อันนี้ก็คือความเป็นธรรมชาติมากของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งถามว่ามีคนชอบมากมันก็มีแต่จันต้องคิดนะว่าหนูอ่ะจะต้องไปเป็นศิลปินในอนาคตหรือจะต้องอยู่ในวงการเนี้ยไม่รู้จะสายไหน
ค่ะ
เราเป็นอย่างนั้นตลอดไม่ได้จันต้องฝึกเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราหลุดจากบ้านนี้ไปอ่ะ เราไม่ใช่เป็นน้องคนเล็กอะไรแล้วคนข้างนอกที่เขาอยู่ในวงการมีน้องกับเราเยอะแยะแต่เขาคุมตัวเองได้ไม่ต้องแบบให้ใครคิดว่าเขาเป็นเด็กแล้วทุกคนจะต้องมันเด็กอ่ะน้องแต่จะต้องห้ามอ้าปากยืนแบบฟังครูแบบนี้หรืออะไรเงี้ยคือพยายามแบบ
อืมค่ะ
มันก็เหมือนกับการคีปลุกการคีปลุกก็หมายถึงว่าการควบคุมร่างกายตัวเอง ว่าสมมุติว่าเราฟัง คนหนึ่งพูดอยู่ ขณะที่ฟังเราตั้งใจแต่ของจันต้องมีมากขึ้นคือ ตอนนี้ลักษณะท่าทางเป็นยังไงอย่างนี้เปล่า ถ้ายุบแบบ เพราะอะไรป่ะอีหน่อยอ่ะมันไม่ใช่แค่แบบในนี้มันแค่คนเห็นเยอะมากกว่านี้แล้วคนที่ไม่ได้รู้จักจันมาก่อน
อืม
จันอยากให้เขามองเห็นว่าจันเป็นเด็กแล้วอยากจะทำงานกับเด็กไหมเขาไม่จันเขาไม่รู้เขายังไม่รู้เลยว่าจันทำได้ดีไม่ดีแต่เขาเห็นอย่างนี้เขาก็ไม่อยากซื้อแหละ
อืมค่ะ
เข้าใจปะแต่จันพยายามแบบคุมให้เราเป็นเด็กแต่เราดูเฮ้ยพอคุยงานมันรู้เรื่องมันแบบอะไรเงี้ยพยายามคุมเพราะว่าครูอะ เห็นแล้วครูก็ห่วงว่า วันนี้มันยังมีคนเข้าใจอยู่เพราะคนรู้จักตั้งแต่จันตั้งแต่วันแรกแต่เมื่อไหร่ที่หนูออกไป ถ้าหนูไม่ปรับตั้งแต่วันนี้ มันก็ทำให้ personality ของหนูดูไม่ดีเป็นลบ ทำให้ทำร้ายหนู
อืมค่ะ
แล้วครูมั่นใจว่าจันทำได้จันเป็นคนที่แบบครูบอกว่าสุดถ้าตั้งใจทำอะไรมันสุดหมดแต่เมื่อไหร่ที่ปล่อย มันก็จะแบบเพลเลยมันก็จะแบบหมดกัน ถ้าเราอยากอยู่ในวงการนี้อยากจะ อยู่ในเส้นทางนี้ ทุกอย่างมันต้องคุมตัวเอง ไม่ดีใจไปไม่เสียใจไป
ค่ะ
ไม่แบบทุกอย่างอยู่ตรงกลาง ดูแลตัวเองว่า เนี่ยครูเคยพูดหลายคนเลยว่าเธอบุคลิกไม่ดีนะเธอจะชอบแบบอะไรเงี้ยหรือที่พี่ๆก็ชอบขำเวลาทำอะไรเนี่ย พอเรื่องจริงมันอาจจะไม่ได้ขำถ้าเราไปเจอคนที่เขาไม่ได้แบบ รู้จักเราก่อน
อืมค่ะ
จันเข้าใจปะคุมมันเดี๋ยวถ้าเกิดครูเจอครูจะช่วยเตือนแต่จันอย่าเอาไปนอยคืนนี้ว่าครูว่าไม่ใช่นะแต่ครูจะหวังดีแล้วก็ไม่อยากให้ใครต้อง
อ๋อไม่ค่ะ
มาว่าจัน เราได้อยู่ในที่ที่ดีให้เรียนทุกอย่าง เรื่องการพัฒนาร่างกายตัวเอง
อืม
ครูทางสายนี้ช่วยได้ ครูทางในเรื่องของ acting ช่วยได้ที่จะ เขาเรียกอะไรอะให้เรารู้ว่าเรารู้จักตัวเราควบคุมตัวเอง
ค่ะ
ครูในเรื่องของเต้นก็ช่วยได้ personality การยืนการเดินแต่สุดท้ายคนที่ช่วยตัวเองคือจันที่ต้องเอาทุกอย่างมาใส่ใจแม้กระทั่งคำพูดครูที่ถูก
ค่ะ
โอว่าหนูบ่อยๆว่าหนูบุคลิกไม่ดีจันอย่างนี้อย่างนั้น เมื่อในวิดีโออะที่ถ่ายไปอะ ตอนที่จัน นั่งรอเด็กผู้ชายเต้น
อืมค่ะ
พอจันลุกขึ้นปุ๊บ จับกางเกงในที่เข้าวินแล้วก็ หมดกันครูว่า ครู เออเนอะมันก็ คือมันธรรมชาติดีแต่ว่ามันไม่ได้ในโลกภายนอก
ค่ะหนูก็เห็นหนูก็เห็นหนูก็ตายแล้ว
ต้อง เห็นไหม
ใช่
ต้องเนี่ยแล้วหูคนทั้งบ้าน <laughs> ทั่วประเทศปะ จันเข้าใจว่ามันเป็นอะไรที่แบบเราไม่ได้คิดอะไรเราก็ไม่ได้อ่ะ เราต้อง มันต้องปรับตัวเองมันไม่ใช่การสร้างภาพลักษณ์ทำให้ตัวเองดูดีแต่ไม่ใช่แต่เราต้องปรับตัวเองปรับทุกอย่างที่มันไม่ดีถ้าเราจะอยู่วงการนี้อยากมี
ค่ะ
character ที่ดีอยากทำให้เราเป็นไอดอลของคนอุ้ยบางทีแบบอุ้ยพี่จันเขาเป็นคนแบบว่าเดินสง่ามากหรือพี่จันเขาเป็นคนแบบว่ายืนแล้วแบบดูมีแบบเท่ดูเป็นผู้หญิงแบบหรืออะไรหรือเป็นเงี้ยแล้วจมูกบานๆเอาไหม เออคือจันนะเวลาแสดงเหมือนที่บอกครูบอกว่าเมื่อ week ที่แล้วมันมี battle
ค่ะ
คู่ต่อสู้หนูอะตอนที่มาซ้อมอะครูบอกเลยว่า จันอะ มันแค่เดินเฉยๆแล้วยืนมองมันก็คือฆ่าแล้ว เพราะว่ามันเชื่อแล้วมันก็มีคืออะไรที่จันคิดมีสติก่อนจันจะดี
ค่ะ
เข้าใจป่ะเราต้องระวังมากขึ้นครูไม่ได้บอกว่าเธอต้องไม่ทำแบบนั้นเลยเพราะมันไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นธรรมชาติหนูค่อยๆปรับแล้วมันค่อยๆดีขึ้น แรกๆอาจจะขัดใจหน่อยว่าหงุดหงิดมันต้องมาระวังอะไรเยอะแยะแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะชินจนกลายเป็นตัวเอง เข้าใจปะ
ค่ะ
ถ้าใส่ใจตัวเองนอกจากเรื่องพัฒนาร้องและเต้นบุคลิกภาพของจันสำคัญมากณวันที่ ภารกิจตรงนี้มันสิ้นสุด หนูจะต้องโตไปอยู่ในสังคมที่ทำงานกับ professional เยอะ คนจะรู้จักหนูเยอะขึ้นหนูไปยืนเอากางเกงในเข้าวินออกได้ไหม
ไม่ได้
แบบว่า <laughs> ไปยืนแบบจมูกบานใส่ เนี่ยนักข่าว เนี่ยก็ไม่ได้อะไปทำหน้าแบบไม่ได้จันก็ต้องแบบคุมตัวเองทุกอย่างทำได้จำไว้ว่าจันไม่ใช่เด็กธรรมดาทำได้หมด
ค่ะ
เข้าใจปะ คุมตัวเองเรื่อง ไม่ให้ร้องไห้เรื่องอะไรพวกนี้ดีแล้วทำให้ได้มากขึ้นทำให้แม้กระทั่งไม่ต้องวิ่งออกไปข้างนอกหันหลังปุ๊บ มาค่ะ มาใหม่ค่ะมาแล้วอะไรเงี้ยไม่ต้องวิ่งออกไปแต่ถ้ามันไม่ไหวก็วิ่งไปก่อนไม่เป็นไร ค่อยๆปรับ
ค่ะ
ถ้าเกิดอยากให้ครูช่วยอะไรก็บอกแต่ว่าสุดท้ายครูบอกแล้วเราต้องช่วยตัวเองก่อนถ้าคนอื่นเห็นว่าเราพยายามเขาก็ยิ่งอยากจะช่วยเราแต่ถ้าเราไม่ช่วยเราก็ฟังครูไปก็ไม่ได้ทำไม่ได้อะไร ทีนี้ใครเห็นเขาก็ไม่อยากช่วยละเพราะ เข้าใจใช่ป่ะแต่ว่าครูพูดเพราะหวังดีแล้วอยากให้เราไม่ถูกตำหนิเมื่อออกจากตรงนี้ไป
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ให้พลัง
กัน
ขอบคุณนะคะยินดี เป็นเด็กไม่ธรรมดาจำไว้
สาธุ
<laughs> ไปอาบน้ำนอน
ค่ะ
แล้ววันนี้เต้นกับครูออยโอเคใช่ปะ
โอเคค่ะครูออยเพิ่มท่าโซโล่ให้เป็นท่าผู้ชายแล้ว
ถูกต้องจันต้องทำให้คนดูเซอร์ไพรส์ให้ได้แล้วทำให้ได้แบบว่าเฮ้ยนั่นเด็กผู้ชายเต้น ไม่ใช่แบบมาจันแบบ ไม่ใช่อันนี้
ใช่หนูก็พยายามอยู่บางท่ามันี
เข้าใจปะ เออด แล้ว
เร็วก็เลยยังงงๆแต่เดี๋ยววันนี้ก็ไปซ้อม
ดีแล้วดีแล้วทำได้อยู่แล้วจัน
ทำได้ค่ะ
เนาะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันครูจะเข้ามาบ่อยขึ้น
ขอบคุณค่ะกับ
ดีค่ะ